สังโยชน์10 ภิกขุทั้งหลาย สังโยชน์10ประการเหล่านี้มีอยู่10ประการอย่างไรเล่า10ประการคือ โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการ โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการเป็นอย่างไรเล่า5ประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท เหล่านี้คือโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการเป็นอย่างไรเล่า5ประการคือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา เหล่านี้คืออุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล สังโยชน์10ประการ